ท่านเห็นว่าระบบการลุ้นเนี่ยเอามาสักสองรุ่น นะเอามาสักสองรุ่นแต่เป็นรุ่นที่ผ่านการขายเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะมาให้ท่านดูว่าระบบการลุ้นเนี่ย เป็นอย่างไรมาให้เห็นท่านเขาเรียกว่ามารีวิวกันให้เห็นชัดๆเป็นตัวอย่างการลุ้นเนี่ยนะครับนี่อันเนี้ย ถ้าเป็นพระที่ไม่ลุ้นนะไม่ลุ้นนะครับเป็นพระที่ไม่ลุ้นเขาจะทำกล่องแบบนี้ เขาจะทำกล่องแบบนี้นี่ท่านจะเห็นไหมฮะนะกล่องแบบนี้ไม่ได้ปิดอะไรนะ ไม่ได้ปิดอะไรเราจะเห็นเนื้อพระนะจะเห็นเนื้อพระเปิดออกมาเนี่ย เปิดออกมาท่านก็จะเห็นเนื้อพระทันทีแบบนี้ แบบนี้ ถ้าเป็นระบบลุ้น เขาจะลุ้นเนื้อ ลุ้นเนื้ออะไรบ้าง เขาจะมีเนื้อเงินนะเนื้อหน้าทองคำเนื้อเงินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ในกล่องทั้งหมดแล้วเขาจะใส่นะบางเจ้านี่นะคนเลย นะคนเพื่อเอามาคละกันพอคละแล้วก็ลงบรรจุกล่อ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 ง แต่ในแต่ละกล่องเนี่ย บางคนเขาบอกว่าการันตี แสดงว่าถ้าการันตีแสดงว่าเขาใส่แยกเข้าไปอีก หลังจากที่เขาคละเรียบร้อย นะคละเรียบร้อย พระ กล่องหนึ่งมี100 องค์เขาคละเรียบร้อยแล้ว98 องค์ เหลือ2 องค์เขาใส่เข้าไปแล้วก็คละใหม่แล้วก็เรียงเข้าไปในกล่อง นี่คือ การบอกว่าการันตีเนื้อเงิน แสดงว่าในกล่องกล่องหนึ่งเนี่ยจะต้องมีเนื้อเงินแน่นอน ใน100 องค์สมมุติถ้าเขาการันตีนี่คือนะนี่คือสิ่งที่ถ้าเช่ายกกล่องยกลังท่านได้เนื้อแบบนี้ ทีนี้มาดูผมจะเอาของหลวงพ่อพัด นะเป็นพญาเต่า มังกรปากน้ำโพ มาให้ดูว่าระบบลุ้นเนี่ย เขา ทำอย่างไรนี่ระบบลุ้นท่านไม่เห็นพระ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเนื้ออะไร หลายท่านพยายามนะครับบอกว่า จริงๆเนี่ยน้ำหนักของพระไม่เท่ากันอันนั้นเป็นจริง น้ำหนักของพระเนี่ยไม่เท่ากัน ก็คือว่าถ้าเป็นบางเนื้อเนี่ย อาจจะบางทีเนี่ยมาหยิบเนี่ยก็รู้แล้วว่าเป็นเนื้ออะไรนะฮะ แต่ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเล่นกันแบบบริสุทธิ์ใจคุณก็เอาแบบบริสุทธิ์ใจสิคุณจะต้องไป นะไปชั่งน้ำหนักไปอะไรยังไงล่ะครับนะ นี่คือความบริสุทธิ์ใจสำหรับลูกค้าได้อะไรมาเขาสั่งอะไรมาเราก็ให้เขาไปตามนั้นนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นี่เราไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไร นะไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรเพราะเขาปิดซีลนะซีลพลาสติก เราจะมาลุ้นดูว่า เหรียญนี้พญาเต่ามังกรปากน้ำโพเนี่ยหลวงพ่อพัดเหรียญนี้เป็นเนื้ออะไร นะเป็นเนื้ออะไรอ้าวมาดูฮะ แล้ว พอลุ้นเสร็จเนี่ยว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ ลุ้นนะบางรุ่นเขาลุ้นละ300บางรุ่นลุ้นละ250บางรุ่นลุ้นละ200แต่เวลาเขาแกะแล้วเนี่ยเขาก็จะมาแยกขาย นะเนื้อล่างสุดเท่าไหร่เนื้อบนสุดเท่าไหร่เขามาแยกขายอีกทีนึงนะฮะ ถ้าพระแรงเนี่ยท่านรู้ไหม เนื้อล่างเนี่ย อาจจะไปที่200 300 400 500ก็แล้วแต่นะครับเนื้อบนบนเนี่ยไปหลายพันก็มีนะฮะถ้าพระแรง แต่ถ้าแรงอย่างนั้นในช่วงแรกเนี่ยท่านต้องรีบขายออกฮะ เพราะว่าพระใหม่ ทุกรุ่นนะครับพอไประยะหนึ่งเนี่ยมันจะลงมา คือจะไม่ไปแบบยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยากครับเพราะรุ่นใหม่ๆมันจะตามออกมานั้นเวลาท่านเล่น ท่านต้องเล่นเป็นมีระยะการเล่น มาดูองค์นี้นะครับว่า เป็นเนื้ออะไร องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงฮะ นี่ เป็นเนื้อทองแดง เห็นไหมครับ นะ ผมบอกอย่างนี้ว่า คนที่ซื้อลุ้นสมัยก่อน เล่นตามกระแส พังมาหลายรายแล้ว เล่นตามกระแสพังมาหลายรายแล้ว ที่พังอะไรครับ พังเพราะว่า คุณไปเช่าต่อจากเขาแล้วบวก โดยไม่รู้ นะไม่รู้เส้นสายปลายเหตุไม่รู้ว่าบวกไปแล้วจะไปขายใครแต่รู้ว่าข้าจะเอา ขายลุ้น รุ่นแรงๆ เขาขายลุ้นละ จากเดิมลุ้นละ300ยังไม่ของยังไม่ออกขายต่อกันอยากได้ขอซื้อลุ้นละ600ขายต่ออยากได้ขอซื้อลุ้นละ 1,000 ขายต่ออยากได้ขอซื้อลุ้นละ 1,500 ท่านต้องระมัดระวัง ของแรง นะของแรงต้องคำนวณให้ดี สมมติว่าผมเนี่ย รุ่นนี้แรงมาก แรงนะขอซื้อกันแล้วลุ้นละ 1,500 ผมแกะออกมา เป็นทองแดง เขา ขายกันอยู่ที่300 บาท ผมซื้อมา 1,500 ผมไปขายใครทีนี้ ผมไปขายใครครับ แล้วใครจะซื้อผม 1,500 ตรงนี้ท่านต้องคิดให้หนักนะครับ ท่านต้องคิดให้หนักก่อน ว่าถ้าท่านต้องการบวกเนี่ย แต่ถ้าท่านไปขายในขณะที่ท่านไม่แกะ ก็คือว่าถ้าเขา มา 1,500 มีคนต่อจากท่านอยากจะได้นะ 1,700 1,800 1,900 ท่านขายท่านได้กำไรแน่นอนแต่ถ้าท่านไปแกะแล้วเจอเนื้อล่างแบบนี้ ท่านนะถ้าท่านไปเช่ามา10 องค์โดนละองค์ละ 1,500 แล้วเป็นเนื้อล่างอย่างนี้ท่านไปไม่ถูกหรอกครับ นั้นเนี่ยท่านต้องดูก่อนถ้าท่านจะซื้อ 1,500 ท่านต้องไปเช็คตลาดดูก่อนว่าไอ้เนื้อล่างเขาเนี่ย เนื้อทองแดงเนี่ยขายถึง 1,500 ไหม ถ้าขายถึง 1,500 ซื้อมาลุ้นละ 1,500 น่าเสี่ยง เพราะอะไรถ้าเกิดท่านได้เนื้อทองแดงเท่าทุนแต่ถ้าได้เนื้อลงยามีบวก ไอ้อย่างนั้นน่าซื้อแต่ถ้าเช็คไปแล้วเนื้อทองแดงยังอยู่ที่300 400 500ท่านอย่าตัดสินใจไปเอา เพราะว่าท่านขาดทุนเห็นเห็น เปิดออกมาก็ขาดทุนแล้วครับ นี่คืองานลุ้นผมมาบอกให้ท่านฟัง แล้วให้ท่านเล่น นะเล่นแบบ นะแบบคนที่เขาฉลาดเล่นนะครับอันนี้นะ เป็นงานลุ้น แต่ถ้าเป็นขุนแผน อ้าวนะถ้าเป็นขุนแผนล่ะ ถ้าเป็นพระเนื้อผงล่ะ อันนี้เนี่ย ขายมันมีบวกครับ มันมีบวกมันไม่เหมือนเหรียญที่มีอัตราตายตัว เพราะจะเป็นทองแดงโอกาสขยับโอกาสขึ้นก็ค่อนข้างนะลำบากนิดนึงหรือเนื้อมันเฉพาะค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ถ้าเป็นเนื้อผง เนื้อ นะที่เป็นลักษณะแบบพระขุนแผนเนี่ย ราคามันขยับได้ตามความสวยงามของแต่ละองค์ มันจะไม่อยู่กับที่ อย่างรุ่นนี้นะครับพระขุนแผนพายปิ่นมณี สมมุติว่าซื้อกันที่ลุ้นตอนแรก300 บาท เดี๋ยวมาดูเนื้อเพราะบางเนื้อเนี่ยเขาซื้อกันนะเขาซื้อขายกัน600 800 1,100 1,500แล้วแต่ที่แกะออกมาแล้วสภาพเป็นอย่างไรไอ้นี่คือเนื้อผงนะ ไอ้นี่คือเนื้อผง นะเพราะแต่ละองค์จะมีความต่างกันอยู่ มันทำให้การทำราคาเนี่ยพอได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล ลองมาดูองค์นี้ว่าเนื้อเป็นอย่างไรนะครับนะเนื้อเป็นอย่างไรพระขุนแผนองค์นี้อันนี้เป็นแบบลุ้น นะพระขุนแผนพายปิ่นมณีของหลวงพ่อจรวัดบุญยฤทธิ์เป็นแบบลุ้น มีบางเนื้อซื้อขายกันเป็นพัน มาดูองค์นี้ว่าองค์นี้เป็นเนื้ออะไร แล้วสวยงามขนาดไหน นะครับ มาแกะลุ้นกัน อันนี้เป็นงานลุ้นนะครับงานลุ้นอ่ะนะมาแกะแล้วนะฮะแกะแล้วมาดูเนื้อ เป็นเนื้อเหลืองครับ นะเนื้อเหลืองแล้วก็ นะมีพลอยระยิบระยับ เนื้อผงแต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน อย่างนี้ถ้าคนชอบ สีเหลืองพอดีว่าอยากจะได้ เขาบอกว่าองค์นี้ขาย600อยากได้ก็ซื้อฮะ ก็เช่าเพราะว่าเขาอยากได้สีเหลือง มาดูเพราะบางองค์เนี่ย ด้านหลังเขามีฝังไม่เหมือนกันอีกถ้าเป็นหลังเรียบหรือหลังฝังอย่างอื่นราคาก็จะนะจะเล่นกันไปอีกอย่าง อันนี้หลังฝังตะกรุดเงินฮะ หลังฝังตะกรุดเงินนี่ ท่านเห็นไหม แล้วทุกองค์จะมีความแตกต่างกันอย่างนี้ ถ้าคนอยากได้ บอกราคาไปเท่าไหร่เขาอยากได้เขาก็สู้ครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างเนื้อผงกับเหรียญฮะ ถ้าเป็นงานลุ้นฮะ นี่คือความแตกต่างระหว่างเนื้อผงกับเหรียญ อย่างนี้ ถ้าเป็นต่างประเทศตอนนี้สีเหลืองแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะสู้ตามราคาที่เขาอยากจะได้ เนี่ยครับ นี่คือพระลุ้นนี่ผมมาบอกให้ฟังว่า พระลุ้นเนี่ย มันจะมีความพิเศษ แล้วแต่เขาจะใส่ไว้ ตอนหลังพระลุ้น ก็จะเป็นในแนวของ ถ้าเป็นเหรียญเราจะเห็นนะครับสมัยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นรายการต่างๆเนี่ยนะครับรายการลงยา จะบทบาทน้อยมาก แต่ในปัจจุบัน เหรียญลงยาจะมีบทบาทมากที่สุด กับงานลุ้น เป็นเรื่องที่แปลกยุคนี้เนี่ยยุคก่อนถ้าท่านไปดูนะครับ ยุคสมัยเก่าเนี่ยไปดูเนี่ยถ้าคนจะเล่นพระเนี่ย กี่เนื้อที่เขาเล่นกันแบบมาตรฐานนะฮะ ก็จะมีเนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อสตะ ที่เขาเล่นกันแบบมาตรฐานลงยาก็จะมีเสริมเข้ามาเป็นลงยาราชาวดีนะสีก็ไม่เยอะ นะก็จะมีนะจะมีลงยาแดงลงยาน้ำเงินประมาณนั้น แต่ปัจจุบันงานลงยา มี นะมีผลกับเหรียญลุ้นเยอะมาก แล้วเหรียญลุ้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาแตก นะเขาแตกลายออกมาเนี่ยโอ้นะแตกลายออกมาเยอะมาก แสดงว่างานลุ้นเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเขาสร้างจำนวนไม่เยอะ แต่ว่าใส่ รายละเอียดเข้าไปเนี่ยเยอะหน่อยฮะ อย่างเนื้อเนี่ย ท่านจะเห็นว่าสมัยเมื่อก่อนเนื้อเงินก็คือเนื้อเงินฮะเดี๋ยวนี้ก็แตกลายออกไปว่าเนื้อเงินหน้ากากสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องของหน้ากากนะครับ หน้ากากเนี่ยสมัยเมื่อก่อนไม่มีใครค่อยนิยมนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้ทำออกมาเรื่องของหน้ากากนะปัจจุบัน ด้วยวิวัฒนาการการปั๊มเนี่ยเขาก็จะมีหน้ากากออกมา หน้ากากก็คือ นะสมมุตินะนี่ผมเอาหลวงปู่แพ้วมาให้ดูแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เหรียญหน้ากากนะครับไม่ใช่เหรียญหน้ากากนะถ้าเป็นเหรียญหน้ากากก็คือเดี๋ยวผมไม่มีฮะตัวอย่างเหรียญหน้ากากเนี่ยผมไม่มีนะผมไม่มีอยู่ตรงนี้ไม่งั้นผมจะให้ดูเดี๋ยวท่านจะนึกภาพไม่ออกว่าเหรียญหน้ากากเป็นยังไงเหรียญหน้ากากเนี่ยก็คือว่าตรงองค์พระเนี่ย จะเป็นอีกชิ้นหนึ่ง นะเป็นชิ้นบางๆที่เท่ากับองค์พระเนี่ยแล้วก็จะเอาชิ้นนั้นน่ะมาแปะลงบนเหรียญ นะครับก็จะเป็นหน้ากาก สมัยเมื่อก่อนไม่มี โดยเฉพาะเนื้อบนๆเนี่ยนะครับเขาจะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ ซึ่งสมัยเมื่อก่อนไม่มีฮะ เมื่อก่อนไม่มีแต่ปัจจุบันมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นั้นงานหน้ากากเนี่ยกลับมามีผลกับวัตถุมงคลปัจจุบันค่อนข้างมากทีเดียวนะงานหน้ากากแล้วก็งานลงยา แล้วก็จะมีงาน 3K 2K นะ K นี่หมายถึงว่านะ3กษัตริย์2กษัตริย์ทำไมถึงมาแยกว่า3กษัตริย์2กษัตริย์บางคนงง ว่าเอ๊ะ K นี่มันอะไรนะกษัตริย์ก็คือว่าอย่างนี้ นะคือมีเงิน นะมีทองแล้วก็มีนาคอันนี้3กษัตริย์แต่ถ้าเงินทองก็เป็น2กษัตริย์นะแบบนี้นะแบบเหรียญแบบนี้นะก็จะเป็นเงินทองนาคแต่ว่าเป็นแบบไม่ใช่ทองแท้นะครับ นะเป็นการลงทองนะเป็นการที่ นะกระไหลฮะกระไหลทองเงินนาคอันนี้เขาเรียกว่า3กษัตริย์อันนี้ก็มีผล นะมีผลแล้วก็แตกลายออกไปอีกนะ ในระบบเองเหรียญเนี่ยวิวัฒนาการการทำก็แตกลายออกไปอีกนะนอกจาก งานลงยาแล้วเนี่ยก็ยังมีเนื้อ นะเนื้อพิเศษนะเรียกว่าอย่างเนื้อชนวนนะลงยา นะลงยา ขอบนะเนื้อหน้ากากอะไรแบบเนี้ยก็จะมีการแตกลายออกมาส่วนเนื้อทองแดงเนี่ยทองแดงกับทองทิพย์เนี่ยนะครับเขาก็จะมี นะจะมี มันปู นะครับมีทองแดง นะที่บางทีเขาก็มีชื่อเนี่ย นะมาเรียกให้ดูพิเศษขึ้นหน่อยนะครับอย่างเช่นทองแดงผิวไฟ นะผิวลุ้งนะเนี่ยฮะสมัยเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่เขาเล่นพระกันเราจะไม่ค่อยเห็น นะไม่ค่อยเห็นลักษณะอย่างนี้ นะครับมันจะมีแตกลายออกมาอีกให้มีความพิเศษมากขึ้นทองแดงมันปูทองแดงผิวไฟทองแดงผิวลุ้ง นะปอกลูกปืน นะครับผิวปอกลูกปืน นะทองแดงออกส้มนะครับมีฮะ ตอนนี้เนี่ยเนื้อเนี่ย มีการทำที่แตกต่างออกไปเยอะมาก ทำให้เขาเรียกว่าแตกลายออกไป ท่านจะเห็น นะจะเห็น ในงานลุ้นในปัจจุบัน เยอะมาก อันนี้เขาแตกออกมาเป็นงานลุ้นนะครับงานลุ้น นั้นงานลุ้นเนี่ยผมบอกว่า เรากำลังอยู่ในยุคของงานลุ้น แล้วคนเนี่ยชอบ ผมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นการขายง่ายมากกว่า มันสะดวกสบายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายคือผู้ซื้อเนี่ยก็ไม่ต้อง นะไม่ต้องไปนั่งดูรายการฮะ ไม่ต้องไปนั่งดูแผ่นรายการว่าเอาเนื้อเงินหนึ่งองค์การตัดสินใจของคนเนี่ย บางทีการตัดสินใจเนี่ยนะมันตัดสินใจคนเดียวไม่ได้นะครับ นะตัดสินใจนั่นนะอย่างคุณสมยศบอกอะมีปีกเครื่องบินมีซาตินอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นเนื้อที่ตอนเนี้ยได้รับความนิยมคือแตกออกมานะครับนะแตกลายออกมาเนี่ยจะเยอะทีเดียวนะครับก็เป็นเนื้อแปลกๆออกมานะ ส่วนเนี่ยท่านจะเห็นนะครับนะจะเห็นว่า วัตถุมงคล ที่มีออกมาในปัจจุบันที่เป็นงานลุ้นเนี่ย กำลังได้รับความนิยม เพราะว่านักสะสมเนี่ย ตอนหลังขี้เกียจฮะ ไม่ค่อยอยากจะเลือก บางทีก็บอกว่านะสมัยเมื่อก่อนเขาก็จะผลักดันไปให้กับศูนย์พระจัดการให้นะเลือกมาให้ผมนะลงยาไหนก็ได้ผมเอาทุกอย่างแหละเลือกมาให้3เหรียญ นะเนื้อเงินลงยาอะไรก็ได้เอามา3เหรียญอันเนี้ยเป็น นะคนที่เขาเป็นคนที่เช่าเนี่ยสมัยเมื่อก่อนจะผัดภาระให้กับศูนย์นะให้จัดการให้ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องไปปัดภาระเพราะว่ามันเป็นงานลุ้น นั้นก็ สั่งอย่างเดียวฮะสั่งอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีปัญหาด้วย ไม่มีการปัญหาเรื่องการส่งผิดเพราะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการส่งผิดเนื้อ เวลาที่เขาจองเนื้อนี้ลงยาสีนี้แต่เวลาไปส่งให้อีกสีหนึ่ง นะมันก็เลยมีการผิดส่งไปส่งกลับกันอยู่แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นลุ้นเขาบอกว่าเอา50ลุ้น50ลุ้นนะก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ส่งไปเลย ท่านลุ้นเนื้อเจอเนื้ออะไรก็ว่ากันไป แต่ว่ามันจะ มีเรื่องของการเพิ่ม จริงๆเนี่ยพวกนี้ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มนะ มันเพิ่มให้กับคนที่ทำอ่ะ นะคนนักสร้างอ่ะเพิ่มก็คือว่าต้องไปซีลต้องไปปิดสมัยเมื่อก่อนไม่ต้องซีลฮะ นะกล่องมาก็ไม่ต้องซีลเพราะไปอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวนี้ต้องซีลต้องปิดนั้นบางองค์เนี่ย บางองค์เขาจะต้องเอาเลขมาใส่ด้วย นะเอาเลขอันดับมาใส่ เพราะอะไรฮะเขาดูเนื้อไม่ออกว่าเนื้ออะไรนะก็ต้องเอาตัวเลขมาใส่ไว้นะเลขอันดับนะฮะนะมาติดไว้อ้าว17 17ไปดูในใบนะไปดูในใบเนี่ยว่า17เนื้ออะไรเขาก็จะแปะไว้ตรงนี้ว่าเลข17 17นะเนื้อชนวนลงยาแดงขอบสีขาวเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าเป็นเนื้ออะไรแต่ถ้าเขาไม่ติดไว้เนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเนื้ออะไรเพราะบางทีเนื้อเนี่ยดูไม่ออกนะเนื้อไทเทเนียมนะเดี๋ยวนี้ก็มีนะเนื้อแตกต่างมีอีกเยอะเลย นะนี่คืองานในปัจจุบันนะฮะ เนี่ย ผมเอาเรื่องของงานลุ้น มาพูดให้ท่านฟังเพราะหลายท่านไม่รู้ฮะ แฟนรายการใหม่ๆที่เข้ามาเช่าพระเนี่ยไม่รู้เลยเรื่องของการลุ้นลุ้นยังไงแล้วเราจะได้ยังไง นี่คืองานลุ้นก็อย่างเงี้ยฮะ ถ้าถามว่าง่ายไหมง่ายฮะ นะท่านจะเช่ากี่ลุ้นล่ะนะเพียงแต่ท่านบอกเท่านั้นเองนะสมมุติว่า หลวงปู่แพ้วนะหลวงปู่แพ้ว บ้านไสหลวงควนขนุนพัทลุง ลุ้นละ250 บาทท่านก็สั่งมา2ลุ้น2ลุ้นก็500 บาท นะครับอย่างนี้ฮะแล้วเขาก็ต้องส่งให้แบบนี้นี่คืองานลุ้นนะครับงานลุ้นนะ นะครับผมอธิบายให้ท่านฟังแล้วนะครับจะได้เข้าใจตรงกัน ถามว่า โอ้ยคุณเอามะพร้าวมาขายสวนนะครับเขารู้กันหมดแล้ว ท่านรู้ไหมครับว่าแฟนรายการผมเนี่ยใหม่ๆก็มีเพิ่งเข้ามาเล่นพระก็มีฮะ นั้นเนี่ยต้องให้โอกาสเขาด้วยนะส่วนคนรู้ก็รู้แล้วก็ไม่เป็นไรส่วนคนไม่รู้เขาก็ต้องมีโอกาสที่เขาจะรู้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาสะสมเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วเขาก็รู้ว่าทิศทางการขายเนี่ยจะเป็นอย่างไรผมบอกอย่างนี้ว่าถ้า ท่านเอางานลุ้นเนี่ย นะเอางานลุ้นนะครับ ท่านเอามา2ลุ้น ท่านไปดูนะครับนะเช่ามา2ลุ้นไปดูในกลุ่มเขาแกะออกมาเอาเนื้อนี้เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ท่านไปขายได้แกะแล้วก็เอาไปขายนั่นแล้วแต่ท่าน นะแล้วแต่ท่านนะว่าท่านจะมีลูกค้าไหมนะครับ